สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ ก็ขออนุญาตฝากร้าน Cookie Land Shop ไว้ด้วยนะครับ ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมเร็วทันใจปลอดภัย ผมเองก็เติมกับร้านนี้ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop ฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาพาไปเล่นทีม meta ใหม่คุกกี้เอเทนาชูก้าแวมไพร์สี่ damage กันนะครับ โอ้โห ทุกคนน่าจะเคยเจอทีมนี้มาแล้วใช่ไหม หลายคนเนี่ยส่งข้อมูลมาในเพจนะครับ แล้วผมก็ไปตีมาเจอของจริงมาเว้ย เป็น top ประมาณ น่าจะ top สามสิบ แหละแกนหนึ่งนะครับ ถือว่าโคตรแบบไงโคตรแข็งเอางี้เลย damage แรงมากไปดูข้อมูลกัน ไม่แน่ใจว่าใส่ถูกหรือว่าใส่ผิดนะครับ แต่ว่าสมบัติเนี่ยเขาเป็นประมาณนี้เป็นตำรา แล้วก็เป็นสมบัติอันใหม่ชื่อว่าอะไรวะ ที่เป็นหีบเนี่ยกล่องอัญมณีที่ดูน่าสงสัยนะครับ แล้วก็สมบัติของซีรอนหรือว่าสมบัติยื้อเครื่องหมายคณะอัศวินนะครับสามอันนี้เลย ไม่มีนาฬิกา ไม่มีพวกเบอร์รี่ต่างๆนะครับ เน้นแบบจบรวดเดียวเลยหรือเปล่า มา ต่อมาครับสำหรับเจ้าคุกกี้บิสกิตแล้วก็ท็อปปิ้งเนี่ยเราใช้ตามเดิมก่อน เดี๋ยวถ้าดีไม่ดียังไงค่อยไปแก้ทีหลังนะครับ ตามนี้เลยนะ Shadow Milk นะครับ เหมือนเดิมไม่ได้แก้อะไร แค่ว่าใส่แวมไพร์เนี่ยแทรกมานะครับ แบบนี้เลยแวมไพร์ผมลองเป็นโจมตี off ลอง cool time บิสกิตเป็นเพิกเฉยแล้วก็ไม่ลดความเสียหายนะครับ อยากจะดูว่าเอ้ยมันพอเล่นได้ไหมเหมือนกับที่เราเนี่ยไปเจอมาหรือเปล่านะครับ มา ลองดูจังหวะภายในเกมก่อนขอลอง test สักตาหนึ่งนะครับ คือไม่น่าเชื่อว่าแวมไพร์มันจะได้อานิสงส์โดนล็อกแทนนะครับอ๋ออย่างนี้เหรอ อากัดนะครับ กลายเป็นแวมไพร์เป็นตัวโดนล็อก <laughs> เฮ้ยหรือว่าต้องเป็นตัวอื่นวะ ตอนเจอมาก็ไม่ได้สังเกตนะครับ เพราะว่าเราไปตีเขาไง อืม เออเออเออหรือว่าเรียกแวมไพร์มาเป็นตัวล็อกแล้วแบบยังไงเอามาตายฟื้นตัวอื่นแบบรอดจากเป้าหมายหรือเปล่าวะ เอออยู่ในเกณฑ์น่าสนใจนะ แต่ว่าคนนี้ของค่อนข้างต่างกัน มาดูของจริงดีกว่า ของจริงนะครับ อันนี้เป็นน่าจะ meta แหละ meta นี่ครับที่เราใช้งานอยู่ ผมใช้งานอยู่นะอยากรู้ว่ามันจะสู้ได้ไหมปุ๊บ ต้นเกมนะต้นเกมไหลแบบนี้เลยปุ๊บแวมไพร์โดนไหมแวมไพร์ฟื้นมาอ้าวพูดคีรอดไหมครับ damage โถม โอ้โห ไม่กระจุยมึงโดนไม่กระจุย แต่ว่าปัญหาคือเรื่องของ cool time นะครับค่อนข้างช้า แน่นอนเราไม่ได้มี cool time ที่มันรวดเร็วเหมือนชาวบ้านเขาแต่เราได้เรื่อง damage ต้นเกม แล้วก็การยื้อเกมในช่วงเวลาท้ายนะครับ นี่สมบัติทำงาน แต่ต้องมั่นใจด้วยตัวจะต้องยืนให้ได้นะครับ โอ้โหหมอนปักยังอยู่ แต่แม่งมันมีตัวฮิวเนี่ยสิอ่า ดังนั้นถ้าจะเล่นทีมนี้ผมมองว่าไปเซตอ่าปริมาณ cool time ให้กับตัวพวก อื่นๆนะตัว Shadow Milk ตัว โกชีตหรือแม้กระทั่งเจ้าตัวผู้ตะคีพวกนี้ถ้า cool time เยอะน่าจะออก skill ได้ถี่กว่านะครับ แล้วน่าจะรอดได้พอสมควรอ่ะอันนี้อะไรอ่ะเป็นสมบัติ เออมาแปลกว่ะสมบัติขนนกก็มาเฉย เป็น meta นะครับ เหมือนเดิมเมื่อกี้เลย แต่ว่าอาจจะจัดมาแก้แวมไพร์ไหมเพราะว่าใส่ขนนกไง เออ น่าสนใจ นี่ครับ แวมไพร์น่ะเป็นตัวที่โดนล็อกเป้าแทนอุ้ยเผาผลาญจัด บอกเลยว่าโคตรเผาผลาญนะครับ แต่แต่แต่ยืนได้ไหม ยืนได้ไหม <laughs> ใช่แล้วโอ้โห พูดตะกี้อ้าวเรื่อง ไม่ชอบว่ะ เป็นการเล่นครั้งแรกในคลิปนี้เลยครับ ไม่ได้มีการลอง test มาก่อนนะบอกเลย เรียวๆนะครับ อ๋อ เหมือนเหมือนน่าจะถูกกันแหละ เซตแวมไพร์มาเป็นตัวล่อเป้านะครับ แล้วก็ให้ให้ตัวอื่นเนี่ยออก skill แบบไม่ได้มีติดขัดอะไรนะครับ แล้วก็แม่งแก้ meta นี้ได้อะรอบนี้จะเป็นสมบัติ โอ้ยไม่ใช่ meta อันนี้เป็นเซตเก่านะครับ Burning Spike ซึ่งก็ยังดีอยู่ แต่ว่าสมบัติก็เป็นยื้อนะครับ โอเคแวมไพร์เด้งขึ้นมา เด้งขึ้นมา โอ้ยเผาผลาญ <laughs> หวานเจี๊ยบไหม มาดูกันครับ แม่งเป็น Burning Spike แม่งถึกทั้งทีมอะฝั่งนู้นนะเอออาจจะโดน meta เก่าเล่นนะทุกคน เผาเผาเผาต่อ พับโลวาไม่ใช่พับโลวาหลอนแล้วเพิ่งเพิ่งจะรีวิวไอ้พับโลวาไปหลอนเฉย โอ้โห แต่ว่าเขามีตัวฮิวอ่ะ ตอนนี้อาจจะโดนนะครับ อาจจะโดน meta เก่าอ้านานไงพูดดักคี โดน meta เก่าเฉยเลย <laughs> ชนะ meta ใหม่โดน meta เก่าอ่ะทุกคน แต่ผมไม่แปลกใจนะ เพราะสมบัติเขายื้อเขามี snap นะครับ แล้วเป็น Burning Spike มันเผาผลาญดีมากเลยเว้ย ไม่ได้แย่นะครับ ยังสามารถใช้งานได้อยู่ในช่วงเวลานี้ยกเว้นว่าดาวจะเยอะอะมาลองดูกัน อันนี้นะครับ มีโอกาสเป็นทีมเดียวกันเลย แต่สมบัติเนี่ยแตกต่างกันอะลองดูครับ ผมไม่แน่ใจนะ นั่นไง อ่ะทุกคนได้ดูของจริงแล้ว ได้ดูของจริงบน rank สูงๆนะครับปึ๊บ อืม ดูไม่ออก มันเต็มจอไปหมด แต่ว่าปริมาณเลือดเนี่ยใกล้เคียงกันมาก เขาอาจจะดีกว่าผมเล็กน้อยนะครับ อาจจะตัวอึดกว่าแต่ว่าตัวใหม่เราตายแล้วอะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ อืม มันดูไม่ออก ดูไม่ทันทุกคนลองกรอดูได้นะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ของเนี่ยใครเซตถูกเซตผิดไม่แน่ใจ แต่ว่าสมบัติเขาได้มากครับ ต้นเกมเนี่ยเราเจาะเขาไม่เข้าเลย ดังนั้น อาจจะต้องแก้สมบัติปะ เพราะว่าเจอที่ผมเจอมา ผมเจอเป็นสมบัติไอ้ตำราไง เน้นเว็บแตกหรือเปล่าเว็บแรกแตกเลยอย่างเงี้ยหรอ อืม โอ้โห Shadow Milk ยากเลยครับตานี้ Shadow Milk ได้ไหมเรียบร้อยครับแตก <laughs> อ่ะก็สมบัติหลักๆนะครับ เราเจอมาสองแบบเป็นสมบัติที่เป็นหีบ อ่ะแล้วก็เป็นสมบัติอันเนี้ยขวดทรายใช่ไหมครับ แล้วก็สมบัติตำรา เดี๋ยวลองไปเรื่อยๆก่อน เนี่ยไอ้ตำราขนนกแบบเนี้ยผมมองว่าน่าจะจัดมาแก้แวมไพร์แล้วมั้ง อืม คิดว่าน่าจะจัดมาแก้แวมไพร์แล้วมั้ง อ่ะดูกันครับ สามพัน กว่า ตีลองทีมไปก่อนอย่าไปคิดเยอะครับ อ๋อแต่ถ้าใส่ขวดทรายเข้าไปปุ๊บพอมันตายฟื้นมันจะไม่แย่ง buff กันหรือไงวะเพราะแต่ละตัวมันก็เป็น buff ตายฟื้นทั้งนั้นเลยนะครับถูกไหม โอ้เท่ากับว่าตายกี่ตัวตายฟื้นได้สี่ตัว <laughs> ทีมซอมบี้บ้าไปแล้วนะครับทีมซอมบี้ชัดๆนะครับ เออต้องตั้งชื่อว่าทีมซอมบี้สี่ damage เว้ย ใช้ได้เลยเนี่ยคือถ้าเป็น meta ทั่วๆไปอย่างเช่นทีมเนี้ยผมมองว่าน่าจะสู้ได้แต่ที่แพ้ Burning Spike อ่ะมันเผาไงแล้ว Burning Spike มันยืนได้นานมากนะครับ แต่ว่า Burning Spike ก็จะแพ้พวก Snap อ่า meta ใหม่มันก็วนกันไปแบบนี้นะครับ อืมอือหือตานี้โอ้โหแต่ว่าเผาแรงมากครับผมรู้สึกเลยว่าถ้าใส่ตำราเนี่ยเผาแบบเนี้ยไอ meta อ่าที่เป็นตัว heal สองตัว Snap Dragon เพียวเนี่ยเละเละไม่ต้องกระดกลิ้นเละแน่นอนนะครับ อ้อเบอร์รี่มาว่ะอ้อรอบนี้เบอร์รี่เฉยเลยเอาดูดูกัน เบอร์รี่นะครับ ทีมเดิมใส่เบอร์รี่ อ่าลองกันหลายแบบนะครับแรงสูงๆมันจะเป็นเพี้ยนแบบนี้แหละคนสมบัตินู่นนี่นั่นนะครับโอ้โหแต่ว่าเบอร์รี่มันยื้อได้ท้ายเกมนะสมบัติทำงานตลอดเวลาแต่ว่าเขา นานไงอาจจะมาล้างโดนนะครับตอนนี้โดนแน่นอนมั่นใจเลย จัดมาล้างกันชัดๆนะแสดงว่าเบอร์รี่อาจจะแก้ทีมเราได้นะเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นประเด็นที่เห็นได้ชัดมากๆนะครับเพราะว่าเวลาเจอเบอร์รี่อ่ะมันรับมือเขาไม่ได้เลยต้นเกมคือแบบมันล้างเรื่องของ damage แล้วยังได้การ heal เพิ่มมาอีกนะครับอันนี้เป็นขวดทรายหวังว่าจะไม่ใช่ Burning Spike นะโอเค ในยากูในยากู <laughs> แซฟดากอนครับมันร้องแบบนี้อืม ปึ๊บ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 โอเคครับเผาผ่านได้ไหมอ่ะโอ้โหต้นเกมต้นเกมต้นเกมโดนหนักโดนหนักโดนหน่วงอ่ะแน่นอนครับเบอร์รี่น่าจะมีผลแหละตามเมื่อกี้เบอร์รี่แบบโหแล้วแล้วแล้วตัว damage ไปหมดแล้วเอาอะไรไปสู้เขาอ่ะ <laughs> เออตัว damage ไปหมดแล้วโดนเลยว่ะอ่ะยังมียังมีตัวพ้นอยู่เอาเรื่อง <laughs> โอ้หวานเจี๊ยบนะครับสองเก้าเก้าเดี๋ยวค่อยขึ้นไป grand ใหม่ อันนี้ grand หนึ่งทุกคนทีมเดียวกันแน่นอนนะครับเออแต่ว่า นี่ไงสมบัติเราอาจจะต้องเปลี่ยนใช่ไหมเขาไปใส่เป็นขวดทรายอันนี้เป็น grand หนึ่งก็คือ top สามสิบนะครับและดาวของต่างค่อนข้างแตกต่างกันมาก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 ไม่น่ารอดนะครับอ่ะดูจังหวะกันช้าๆตอนนี้โอกาสแพ้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปึ๊บชาโนมิวออกอืมแวมไพร์ โอ้ต้นเกมคือแบบ เขาเดือดกว่าเรานะจริงๆเขาเขาแข่งโป๊กกว่าเรานะครับ ไม่รู้ว่าต้องเซตอะไรยังไง อ่ามีตัวตายมีตัวกระเด็นเอฟเฟกต์มันเยอะจนดูอะไรไม่รู้เรื่องอ่ะทุกคนพอจะเข้าใจเอฟเฟกต์ปะแม่งแบบน่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยน่าจะต้องไปเซตอะไรใหม่ใครมีข้อมูลที่ละเอียดกว่านี้หรือว่าอยากจะแบ่งปันเพื่อนๆคอมเมนต์บอกกันได้นะครับอย่างที่บอกนะผมเป็นการลองเล่นแล้วก็เป็นท็อปปิ้งสไตล์เดิมเพราะว่าผมไม่ได้แก้อะไรนะครับแต่เนี่ย grand หนึ่งเขาปรับเป็นสมบัตินี้เว้ยอืมอาขวดทราย ของโกชิสนะครับนี่นะใส่ไปแบบนี้ขวดแก้วบรรจุทรายพายุที่รุนแรงเดี๋ยวลองดูไหนก็มาแล้ว เนี่ยแน่นอนอ่ะแน่นอนน่าจะฮิตกว่าตำรานะครับหลายคนเริ่มหยิบมาใช้กัน นี่อันนี้ก็เป็นทีมเดียวกันเอ้ยไม่ใช่สิ คิดว่าเป็นแวมไพร์แต่ว่าใส่ขวดทรายนะครับปุ๊บ ดูว่าจะรับมือได้ดีขึ้นขนาดไหนอือหืออือหืออือหือเอาเอาไปเอาเข้าไปนะครับเผาผลาญเออก็ได้เหมือนกันเผลอๆอาจจะดีกว่าด้วยนะเพราะว่า top เซิร์ฟเขาเลือกใช้นะครับอันนี้เราก็ต้องลองกันไปยาวๆแต่เออดู damage จะใช้ได้มากกว่าขวดทรายมันก็ช่วยได้เยอะอะเรื่องตายฟื้นขวดทรายมันมันได้นะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันจะบอกบวกไอ้พลังโจมตีให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะเลยแล้วก็อัตราคลิกอะไรต่างๆซึ่งถ้าเทียบกับตำราอาจจะน้อยกว่าแต่ว่ามันได้โดยรวมหลายอย่างมากกว่านะครับ อ่า มาลองกันไปสักแป๊บหนึ่ง สนุกดีนะทีมนี้สนุกดีมันลุ้นแบบยังไงอะแบบวัดดวงอะเป็น one shot ยุคใหม่นะครับเรียกว่าโอ้ย โอ้โห หวบหาบมากนะครับแต่ว่าจะรอดไหมจะรอดไหมขวดทรายขวดทรายทำงานไปยัง น่าจะทำไปแล้วแหละเออดูจะสู้เขาลำบากครับโอเค สมบัติเรายังอยู่แต่ว่าสมบัติเราทำงานแล้วเจ้าเจ้าบิสใหม่นะครับ เฮ้ยยังมีตัวมังกร <laughs> หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบนะครับก็ก็ดูดีขึ้นนะเอออาจจะเป็นที่สมบัติแล้วแหละอ่ะไปครับ แต่ท็อปปิ้งผมว่าต้องแก้ต้องแก้บางตัวตอนนี้ยังไม่แน่ใจว่าเขาเซตกันยังไงอย่างที่บอกใครมีข้อมูล บอกหน่อยโอ้แวมไพร์เราตายไวมากนะครับ คือ แต่ผมคิดว่ารูปแบบ skill เซตมาถูกแหละเราเซตให้แวมไพร์เนี่ยเป็นตัวล่อเป้านะครับ เอามาปกป้องตัวอื่นภายในทีมคืออย่างน้อยอ่ะมันตายมันก็ยังมี damage ใช่ไหม เนี่ย ตี top สูงๆสบายเลย top อ่าสองร้อย top ร้อยอะไรพวกนี้เป็น grand ถ้าของแน่นๆน่าจะฝ่าไปได้เยอะอัตราสุดท้ายนะครับ อันนี้ก็ เป็นไปได้ทั้งสองทีมแหละแต่คิดว่าน่าจะเป็นทีมเดียวกับเรานะ เอ้ยคนโอ้ทีมเดียวกันจริงด้วยแต่ว่าเนี่ยสมบัติเขาเป็นตำราอ่าดูของสักครู่สิ ตำราโอ้โหแน่นอนครับแม่งดาวตันนะตัวใหม่บีสใหม่ห้าดาวแม่งเติมเป็นแสนนะครับทุกคนบอกเลยเป็นแสนนะครับถ้าดวงเกลือๆเนี่ยแล้วดูผู้ลักคีอะไรต่างๆ <laughs> ไม่พูดลักคีเออถูกแล้วแต่ว่าแวมไพร์สามดาวเออมาแปลกกว่าเขาน่าเซตมาล่อเป้าแหละ นี่ครับเรียบร้อย เรียบร้อยน่าจะน่าจะ ได้ทั้งสองแบบครับไม่ว่าจะเป็นตำราหรือว่าจะเป็นสมบัติขวดทรายผมว่าไม่ได้แตกต่างกันมากหรอกคือมันมันแล้วแต่ความถนัดมากกว่าแล้วแต่จังหวะด้วยแหละแต่ถ้าเน้นในส่วนของอาตำราก็จะได้ความแรงต้นเกมแต่ว่าปลายเกมเนี่ยคงจะโดนนะครับ โอ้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  โคตรเท่เลยว่ะทุกคนโคตรเท่เลยว่ะหนึ่งร้อยแปดสิบแปดนะครับไม่ยังไม่ขึ้นแกนสองอ่ะขึ้นแล้วสี่ถึงบอกไงเห็นไหมตาเดียวก็เฟียวได้ชนะ top สิบนะครับอืม top สิบแม่งของแน่นหมดเลยอ่ะเออไปฟุกชนะเขาได้นะครับจังหวะช่วงท้ายโอเคก็ถือว่าเป็นทีมที่ดีนะครับไม่รู้เซตถูกเซตผิดแต่ส่วนตัวผมว่ามันก็อืมพอใช้งานได้แล้วเบื้องต้นนะครับหรือจะต้องไปแก้เนี่ยพวกปริมาณ cool time ใส่แม่งสัก แปดเปอร์เซ็นต์ ทุกตัวผมว่าน่าจะ work นะไอไอพวกนี้ไม่น่ามีปัญหาใส่นะโกชิตแปดบวกๆแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยต้องไปเพิ่มสักนิดนึงน่าจะได้จังหวะเด้งตายเนี่ยฟื้นมาแล้วออก skill เร็วขึ้นนะครับก็ลองดูนะโอเคครับไว้เจอกันในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย